เหรอ
กระเป๋า hiking สีขาวพี่ไม่มีเหรอ ของผมมีอยู่อะแต่ไม่รู้ว่าหายไปหรือยังนะในตู้อะตอนนั้นเอาให้พี่คู่ใส่ของทำบ้าน ปกติเซตสีขาวเซตสีขาวในเกมนี้ถ้าอยู่ในตู้ผมผมโคตรจะแบบ <laughs> ห่วงเลยอะ
<laughs> อันนี้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้อ๋อตรงกลาง
ในตู้กลาง ที่แรกเซตสีขาวในตู้ผมก็มีแหละ raid raid บ้านเคทีนี่แหละบ้านบนหิมะระเบิดไปชุดพัง ที่แรกกิลลี่ในบ้านผมมีครบเซตเลย ทุกสีอ่ะแต่แต่อยู่ๆตอนนี้สีชมพู
มันมายังอ่ะ
ไม่รู้
ยังโอ้โหเขาว่าไปแล้วล่ะ
เฮ้ยมีมีอาหารไหมมีอาหารกินไหม
อาหารเนาะนี่เก็บขนมได้ไหมแกะเก็บขนมได้ไหมแกะ
มีแต่นะ
แล้วก็น้ำ
มีน้ำตาล
น้ำ
นี่นี่นี่เออเช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อน เอ้ยโอ้โหของผมเป็น fresh water นึกว่า lime soda นานจังวะพี่แจ
โอ้โห ค่าแล้วของเอาเอาเป้ไปลงเองไหมเอาปะ
บอกแล้ว ผมบอกแล้วหน้าจุ่มอ้วกอยู่ <laughs> ไม่ใช่หน้าจุ่มอ้วกหน้าจุ่มโถ ไม่ไม่ก็น็อกคาห้องน้ำดูทรงละ
มีครีมตัดไหม
มีมีมีเขามี
ปะมันก็ปล่อยให้มันตายโง่อยู่นี่แหละ
ไม่แล้วของอะแล้วของอยู่ที่ใคร
ไปเอาไปเอานี่มายังไอ ไอ bobby pin อะ
ยัง
ไปเอามาหน่อย
แล้วคีย์การ์ดอะ
เอออยู่นี่แหละ ไม่ไหวอย่าฝืนเดี๋ยวยืนไม่ไหวนะน้อง
บ๊อบ บ๊อบบี้พินอยู่ไหนอยู่ที่รถอ่ะพี่
ไม่หาอะไรนี้ก็ได้บ้างอะ
ไม่แบบที่แกะแล้วดิ
เออไปหาจากนี้เลยเขาไปแกะข้างใน
นี่นี่สามกล่องแล้วพอพอปะสามกล่อง
ไขออกบอกยังไม่รู้เลย พอจ้า มา เฮียนี่เฮียนี่มันบอกว่ามันจะไปไหนนะ
ชี
อ้าวจี
อ่ะไม่มีอ่ะคำว่าฉี่ผมว่าหน้าหน้าจุ่มโถเว้ย
อี
เดี๋ยวรอนายก่อน นาย
ชี
อ๋อเดี๋ยวผม
เจอแล้วเว้ยเขามาแล้วว่ะ
มาแล้ว
ชี
โอ้โห
ธรรมดาเนาะคนมันกินเหล้าไอ้ยกินเบียร์เยอะขี้เป็นธรรมดา
เป็นไงอ้วกมาเหรอ
หน้าจุ่มโถ
ขี้มาดิ
ไหนบอกชีวะ
ไหนบอกขี่
แต่ตอนแรกไปฉี่แหละพอทีนี้รู้ตัวมันจะออกมา ด้วย
How dare you enter my lair, scumbags! Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen.
สวย
Let's see who lives and who gets horribly mutilated.
ไหวพี่ไหวไหวชิว
You've got fifteen minutes to show us how skillful you are.
พอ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 
Otherwise, the whole world will find out how your port looks like.
ผมว่าควรพอนะ อ่ะอีก ทีอีกทีให้ อีกที ซอมบี้
Hmm, I see that there are a few of them here.
ถอย ถอยถอย
We wouldn't want that to get boring, right, audience? So let's make it more fun, shall we?
สวย สัตว์เอ้ยกิลลี่ดำ
โอ้โหทำอะ
ออกเถอะปะ ออกเถอะ ต้องขายหรอกเสียเวลาว่ะ
เออ
เอาไม่เหรอ
จะเอาเหรอ
เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ กันไว้ก่อนเหี้ย
นะออกแล้ว
เออ
เอาเอาจริงเหรอพี่
ไม่ใช่ขายออกแล้ว ไม่ก็ออกเลยเหรอออกแล้ว
เฮ้ยเอาปืนมาดิ
เดี๋ยว ใจเย็นๆสิครับ
อัพไปหน่อยดี จะเก็บ advance ไว้
โอ้ยโคตรไม่คอเลยว่ะ
บักเงาอ่ะ
ช่วยโอ้โหเข้าหัว
เพื่ออะไรอ่ะ
มันกดเข้ามา
ก็เดี๋ยวก่อนหน้ากากซื้อนี่มาให้มัน
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech one. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
เฮ้ยโอ้โหคนเป็นผีเป็นไงวะเนี่ย เก็บไว้หน่อยดิ ยามือ เฮ้ย เอ็ม เค ว่ะ ขยับมา ขยับก็แล้วบี ได้ยินปะเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ขยับหน่อย โอ้เอ็มเอ็มกาแล้ว
เฮ้ยพี่ โอ้โหไอ้เฮียแอดวาว ไอสัตว์ไม่เก็บได้ปะปืน
ทำไมเสียงในเกมมันดังจังวะ หมดแล้วใช่ปะ
แอดวาวอีกสองกระบอกอะเก็บปะ
The Killbox is brought to you by the Tech One Corporation.
แต่ ได้อะไรมาบ้างอะ
It's
กิลลี่ดำ
getting a bit boring. Here,
สีดำ หนึ่งเอฟ
have a bit of entertainment.
หนึ่งกาแล้วหนึ่ง เอ็ม เค สิบแปด ใจดาวโอเคครบมาเดี๋ยวหน้าประตู
แอดวาว พี่มายุพี่มายุมาเก็บแอดวาวหน่อยพี่ตรงนี้ ห้องผมห้องผม
ไม่เห็นชื่อ
ตรงนี้ตรงนี้ สองกระบอก กับเอ่ออันนี้
กับอะไร
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ออกเลย
thirty seconds left. At this point, you can either get out or become part of the decor. Our lasers tend to do that.